สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินคริปโต Litecoin นะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดเลยนะครับผมจำนวน เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ดอลลาร์นะครับผมหรือเป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้าจุดห้าสี่ สตางค์นะครับสำหรับใครที่อยากจะทำเงินคริปโตฟรีแบบนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตสำหรับการทำเงินคริปโตฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวตามที่ผมได้รับเงินมาล่าสุดเลยจำนวน เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ด ดอลลาร์นะครับประมาณ สองร้อยเกือบสามร้อย บาทตามราคาเหรียญณปัจจุบันกระเป๋าที่ผมใช้ในการรับเหรียญ Litecoin เนี่ยผมเลือกใช้เป็นกระเป๋า Coinbase นะครับเพราะว่ากระเป๋า Coinbase เนี่ยยังสามารถเก็บเหรียญ Litecoin ได้อยู่โดยที่ฝากขั้นต่ำเท่าไหร่ก็ได้สำหรับ Bitkub นะครับไม่สามารถรับเหรียญ Litecoin ได้แล้วนะแล้วก็ Binance นะครับยังเก็บเหรียญ Litecoin ได้อยู่แต่ว่ามันมีขั้นต่ำในการฝากเข้าไปในกระเป๋านะครับประมาณ หนึ่งแสน ไลโตชิบางคนเนี่ยอาจจะทำเหรียญ Litecoin ได้มาไม่เยอะเท่าไหร่แต่อยากจะเก็บอยากจะถอนเข้ากระเป๋านะครับผมเลือกใช้เป็นอ่า Coinbase หรือไม่ก็จะเป็น FaucetPay ก็ได้แต่ว่าบางเว็บไซต์นะครับมันไม่รองรับเนาะถ้ากระเป๋าไหนรองรับ FaucetPay เราก็ใช้ FaucetPay ในการถอนเงินรับเงินได้แต่ผมเลือกใช้เป็น Coinbase นะครับสำหรับ Coinbase เนี่ยผมมีเหรียญ Litecoin ทั้งหมดเป็นเงินกี่บาทมาดูที่สินทรัพย์นะผมมี Litecoin อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสามหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่สี่เก้า Litecoin เป็นเงินบาทไทยเนี่ยประมาณ แปดร้อยสี่สิบสี่ บาททำไมผมถึงเอา Litecoin มาไว้ใน Coinbase เวลาที่เราทำการถอนเงินเหรียญ Litecoin ออกจากกระเป๋า Coinbase ไปกระเป๋าอื่นเนี่ยค่าธรรมเนียมมันจะถูกกว่าเหรียญอื่นๆนะครับอย่างเช่นหลายๆคนที่คอมเมนต์สอบถามมามีช่วงหนึ่งที่ค่าธรรมเนียมเนี่ยประมาณ ห้า ดอลลาร์ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับผมถือว่ามันแพงมากสำหรับเหรียญ Bitcoin ในการถอนนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าการถอนเงินจากกระเป๋า Coinbase ในส่วนของเหรียญ Bitcoin เนี่ยค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ส่วนใครที่ถอนปกติคอมเมนต์ด้านล่างได้แต่ Litecoin เนี่ยถูกมากสำหรับค่าธรรมเนียมผมลองดูแล้วนะครับสำหรับวิธีการโอนเงินจาก Coinbase เข้าธนาคารนะครับผมมีคลิปวิดีโอสอนไว้ด้านล่างสามารถเข้าไปดูได้นะสำหรับช่องทางที่ผมใช้ในการทำเงิน Litecoin ล่าสุดที่ผมได้รับมาเนี่ยสองร้อยกว่าบาทเนี่ยผมทำจากเว็บไซต์นี้เลยทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์อยู่ที่เราเองนะครับว่าเราเนี่ยจะเลือกใช้ในการใช้งานผ่านมือถือหรือว่าบนคอมทำได้หมดตรงนี้ทำฟรีไม่มีค่าสมัครไม่มีการลงทุนเติมเงินแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์การสมัครนะครับผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์สมัครได้เลยทั้งในคอมแล้วก็ในมือถือกดลิงก์ได้เลยตรงคอมเมนต์นะฮะพอเรากดลิงก์เข้ามาแล้วจะเจอหน้าเว็บไซต์ bithub .win ตัวนี้เนี่ยผมเคยอัปเดตแล้วก็รีวิวไปหลายครั้งอยู่นะสำหรับ Bitkub นะตอนนี้ก็มาอัปเดตให้ล่าสุดนะครับสำหรับวิธีการสมัครสามารถดูตามคลิปด้านล่างได้เดี๋ยวผมจะเปิดการสมัครให้ดูเนาะกดลงชื่อตรงนี้อีกครั้งหนึ่งสำหรับวิธีการสมัครนะครับกรอกอีเมลนะครับ Gmail นะกรอก Gmail ลงไปนะครับตั้งรหัสผ่านสองช่องให้เหมือนกันนะครับแปดตัวขึ้นไปจากนั้นนะครับผมตรงนี้เนี่ยถ้ามันขึ้น success นะครับที่เป็นติ๊กถูกสีเขียวแล้วเนี่ยให้เรากดลงชื่อได้เลยหลังจากนั้นเนี่ยให้เราเข้าไปในส่วนของอีเมลเพื่อที่จะทำการกดยืนยันการสมัครของเรานะครับในส่วนของบัญชีอีเมลของเรานั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังมีบัญชีอยู่นะครับในส่วนของเว็บไซต์ Bitkub เนี่ยก็ ล็อกอินเข้าสู่ระบบมาได้เลย เดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของประวัติการถอนเงินล่าสุดให้ดูนะว่าผมได้ถอนเงินจริงหรือเปล่า มาดูที่ประวัติศาสตร์ด้านซ้ายมือตรงนี้จะมีเมนูอยู่นะครับ ในส่วนของประวัติการแลกเงินเนี่ยตรงนี้นะครับผมได้ใช้คะแนนในการแลกไปประมาณ สามสิบแปด ล้านเหรียญคะแนนในเว็บไซต์นะครับ สถานะตอนนี้เนี่ยขึ้นคำว่าสมบูรณ์แล้วนะครับ อันนี้เป็นประวัติการถอนเงินเนาะ เวลาที่ผมใช้ในการถอนเงินยอดล่าสุดนะครับในส่วนของเหรียญ Litecoin เข้ากระเป๋า Coinbase เนี่ยใช้เวลาตรวจสอบถึง หก วัน ยี่สิบสาม ชั่วโมงเกือบ เจ็ด วันแล้วนะในการตรวจสอบยอดเงินนะครับคือ หนึ่งถึงเจ็ด วันนะครับผมหรือว่าไม่เกิน เจ็ด วันตามที่เขากำหนดไว้ ปกติเขากำหนดไว้แค่ประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมง หรือว่า สอง วันเท่านั้นนะในการถอนเงินของ Coinbase แต่รอบนี้เนี่ย เจ็ด วันนะครับผมเกือบ เจ็ด วันและขาด หนึ่ง ชั่วโมงนะครับผมก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับถือเป็นประสบการณ์ในการถอนเงิน เพราะว่าอาจจะรอนานแต่ว่าได้เงินจริงแน่นอนนะครับนี่คือการถอนเงินนะครับกลับมาในส่วนของหน้าเว็บไซต์หลักนะครับผมทำอย่างไรในส่วนของเหรียญคริปโตจากเว็บไซต์นี้เดี๋ยวผมจะสอนทีละเมนูให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดแล้วก็ไปทำเงินตามกันได้เลยนะครับเมนูที่หนึ่งแผงควบคุมแผงควบคุมเนี่ยก็จะมีในส่วนของคะแนนยอดเงินคงเหลือของเราในกรอบชมพูนะครับเป็นคะแนนนะไม่ใช่ยอดเงินดอลลาร์นะครับผมเป็นคะแนนผมมี เจ็ดล้านหกแสนแปดพันหกร้อยยี่สิบสาม คะแนนจำนวนการอ้างอิงหรือว่าการแนะนำเพื่อนจะอยู่ในช่องสีเขียวนะครับ สามพัน กว่าคนนะครับผมแล้วก็พลังงานนะครับในกรอบสีเหลือง สองร้อยหกสิบแปด เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีลิงก์นะครับในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเป็นระบบอ้างอิงเราสามารถนำลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปแนะนำหรือว่าไปโพสต์ไปทำอะไรก็ได้ในการแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับและเราก็จะมีรายได้จากการแนะนำเป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เลยเห็นไหมถือว่าได้รับเกินครึ่งนะครับต่อมานะครับผมเรามาดูที่เมนูที่สองนะครับสำหรับเมนูที่สองตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับโดยการใช้คะแนนของเราเนี่ยในการแลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงินคริปโตนะครับช่องทางการถอนเงินมีตามนี้นะครับคลิกที่นี่เพื่อเลือกวิธีการรับเงินหรือว่ากระเป๋าที่เราจะใช้ในการรับเงินนะครับกระเป๋าแรกเป็น C Wallet FaucetPay Rupee India Coinbase อ่า Binance Coinex นะครับแล้วก็กระเป๋าโดยตรงนะครับโดยตรงน่าจะเป็นในส่วนของ MetaMask แล้วก็ Trust Wallet นะฮะผมแนะนำนะในการถอนเงินเนี่ยผมแนะนำเป็น FaucetPay แล้วก็ Coinbase Binance แล้วก็ Coinex กี่กระเป๋านี้ในการถอนเงินส่วนตัวผมจะชอบใช้ของ FaucetPay มากกว่าเพราะว่า FaucetPay เนี่ยสมัครง่าย Coinbase นี้ผมไม่ค่อยจะใช้นะครับเพราะว่า FaucetPay มันจ่ายเงินเร็วนะครับเราเลือกอ่ากระเป๋าในการรับแล้วใช่ไหมครับจากนั้นเรามาเลือกเหรียญที่เราต้องการถอนนะครับผมเลือกเป็น FaucetPay เนาะแล้วก็มาเลือกเหรียญที่เราต้องการนะครับผมเลือกเป็น Litecoin ต่อมานะครับผมสำหรับกระเป๋าสตางค์นะครับเมนูที่สองนะครับมันบอกว่าป้อนอีเมลบัญชีของคุณสำหรับการถอนเงินของ FaucetPay อีเมลนะย้ำว่าอีเมลแล้วก็กรอกอีเมลของกระเป๋า FaucetPay Coinbase ล่ะ Coinbase ก็คืออีเมล Binance นะครับผมสำหรับกระเป๋า Binance เนี่ยป้อนอีเมลเหมือนกันเนาะครับกรอกอีเมลสำหรับ Binance เนี่ยคือเราจะต้อง เค วาย ซี ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยก่อนถึงจะใช้ในการรับเงินได้ Coinex นะครับผมก็เป็นอีเมลเหมือนกันนะครับ ใครที่เลือกใช้กระเป๋าไหนก็ดูให้ดีว่าเขาใช้ลิงก์หรือว่าใช้อีเมลในการรับเงินนะครับ ต่อมาจำนวนเงินที่เราต้องการถอนก็คือคะแนนที่เรามีอยู่นะครับ ในการถอนเงินของแต่ละกระเป๋าเนี่ยเขามีขั้นต่ำให้เราดูตรงนี้ C Wallet นะครับหนึ่งล้านคะแนน FaucetPay Coinbase Binance Coinex สองล้านห้าแสนคะแนนในการแลกเปลี่ยนหรือว่าถอนเงิน รูปีอินเดีย สิบ ล้านคะแนน กระเป๋าเงินโดยตรงคือ ยี่สิบห้า ล้านคะแนนในการแลกเปลี่ยนนะครับ ถ้าเรามีจำนวนเงินยังไม่ครบนะครับ หรือว่าขั้นต่ำยังไม่ครบเนี่ย เราจะยังไม่สามารถถอนเงินได้ อย่างเช่นตอนนี้ผมมี เจ็ด ล้านนะครับ ผมสามารถแลกไปที่ FaucetPay Coinbase Binance Coinex ได้แล้ว เพราะว่าขั้นต่ำอยู่ที่สองล้านห้าแสนนะทุกคน อันนี้คือการถอนเงิน เราก็เลือก captcha ตามที่เขากำหนดไว้รูปถ้วย แล้วก็เลือกถ้วย แล้วก็กดถอนเงินได้เลยนะ เมนูฝากเงิน อันนี้ผมไม่ฝากและก็ไม่แนะนำ เมนูการอ้างอิง อันนี้ผมแนะนำให้ไปเชิญเพื่อนด้วย เพราะว่าเป็นช่องทางที่ได้รับคะแนนเยอะและก็เร็วขึ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคน เกินครึ่งของรายได้ของเพื่อนเลยนะ ต่อมานะครับผมก็เป็นในส่วนของเมนู Faucet นะครับ ตัวนี้จะเป็นการกดรับคะแนนฟรีนะครับ ไม่มีขีดจำกัดจำนวนครั้งในการกดนะครับ รับครั้งละ ห้าพัน คะแนนนะครับ วิธีการทำนะครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แก้ captcha ก่อนเลยรูปถ้วยนะ โฆษณาขึ้นมาแล้วก็ปิดไปนะครับ แล้วเราก็เลือกรูปถ้วย จากนั้นนะครับผมให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ มันจะมีคำว่าสะสมรางวัลของคุณเราก็กดเลย เราก็จะได้รับคะแนนขึ้นมาแบบนี้ ห้าพัน คะแนนกดตกลง จากนั้นเรารอเวลาอีก สาม นาที แล้วเราค่อยมากดรับใหม่ โดยที่ไม่มีขีดจำกัดจำนวนครั้ง ในเวลา หนึ่ง วันเนี่ยคุณมีเวลาว่างเท่าไหร่คุณก็กดได้เลย ไม่จำกัดครับ ต่อไปเป็น พี ที ซี พี ที ซี เนี่ยจะเป็นในส่วนของการคลิกเว็บไซต์โฆษณาในการเยี่ยมชมนะครับ มีทั้งหมด หกสิบเอ็ด เว็บไซต์นะครับ ได้รับคะแนนทั้งหมด สองหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบสอง คะแนนนะครับ แต่ละคนเนี่ยอาจจะได้รับจำนวนโฆษณาไม่เท่ากันเนาะ ให้เราดูตรงนี้นะครับ ดูในกรอบชมพูนะมันมีจำนวนบอก วิธีการดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันมี สามสิบ วิ ยี่สิบ วิ สิบเอ็ด วิ สิบ วิ สิบห้า วินะครับ ผมเลือกเป็น ห้า วิแล้วกันเนาะ น่าจะเร็วที่สุดละ พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีเวลาขึ้นด้านบนนะครับ ผมให้เรารอเวลาตรงนี้หมดนะ ถ้าเวลาหมดแล้วเนี่ยแก้ captcha ได้เลย แล้วก็กดตรวจสอบนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมกากบาทปิดได้เลย และเราจะได้รับคะแนนขึ้นมาแบบนี้กดตกลงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งเว็บโฆษณา ต่อไปเป็นในส่วนของการทำในส่วนของเว็บไซต์แบบสำรวจ หรือว่าการตอบแบบสอบถามนะครับ ใครที่เป็นสายแบบสำรวจเนี่ยอยากจะทำคะแนนเพิ่มเติมหรือว่าอยากได้เงินมากขึ้น ก็เข้ามาทำเว็บไซต์ตรงนี้ มีอ่า Time War ซี พี เอ็กซ์ อ่า Profit นะครับผม น่าจะมี BitLab ด้วยไหม BitLab ไม่มีนะ อันนี้ไม่มีเครือข่ายของ BitLab เราสามารถเข้าไปทำตรงนี้ได้นะครับผม หลักๆเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเคยทำกันอยู่แล้วนะ เมนูต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของลิงก์สั้นในการแก้ short link แก้ลิงก์โฆษณา เว็บไซต์โฆษณาต่างๆ มีทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยสิบสาม เว็บไซต์นะครับ ใช้คะแนนได้รับคะแนนทั้งหมดอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบ คะแนน ได้รับพลังงานอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ ร้อยยี่สิบเจ็ด พลังงาน วิธีการทำนะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ การทำเนี่ยคือให้เรานะครับกดคำว่าเยี่ยมชมลิงก์นะครับกดเข้าไปเยี่ยมชมลิงก์แบบนี้ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราทำตามขั้นตอนโฆษณานะครับโอเคนะครับผมก็ให้เราเนี่ยลองทำตามโฆษณาได้เลยนะครับ ดูการกดดำเนินการต่อหรือว่าการคลิกแก้ captcha นะ เพราะว่าตรงนี้ผมไม่สามารถเปิดได้เนาะระบบการป้องกันไวรัสนะครับผมหรือว่าการเปิดหน้าต่างของเว็บไซต์เนี่ยในคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยมันมีตัวป้องกันอยู่มันเลยไม่สามารถเปิดได้นะ ก็ทำทั้งหมดนี้ก็ถือว่าได้รับคะแนนเยอะเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเมนูความสำเร็จนะครับผมอันนี้จะเป็นการทำภารกิจในเว็บไซต์ ไม่ว่าจะเป็นการกดเคลมคะแนนนะครับคลิกลิงก์เว็บโฆษณานะครับผมแล้วก็แก้ captcha นะครับในส่วนของ short link นะถ้าเราทำทั้งหมดเนี่ยเราจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมสำหรับตรงนี้เยอะมาก ลองเข้ามาทำดูนะครับก๊อกน้ำอัตโนมัตินะครับผมตรงนี้เนี่ยจะต้องใช้พลังงานในการทำเนาะพลังงานที่เรามีอยู่นะครับตอนนี้ผมมี สองร้อยหกสิบแปด พลังงานจะใช้แค่ สิบเอ็ด พลังงานนะครับผมในการรับคะแนนอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ คะแนนนะครับก็อัปเดตให้ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของเว็บไซต์ bithub dot win ยังทำเงินคริปโตได้ปกติเหมือนเดิมนะครับซึ่งการจ่ายเงินครั้งนี้ก็ถือว่าใช้เวลาเกือบ เจ็ด วันเลยนะครับผมในส่วนของการจ่ายล่าสุดนะครับแนะนำเป็นกระเป๋า FaucetPay แล้วกันเนาะเพราะว่ามันจ่ายเงินเร็วกว่า Coinbase นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ